สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการ
เส้นทางนางงาม
เจอเจอกันเป็นประจำคุณผู้ชมนะครับกับการพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางงาม
ใช่ค่ะ
รับรองว่าวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
หลากหลายเรื่องหลากหลายราวนะคะหลากหลายเวทีการประกวดคุณผู้ชมค่ะก็หยิบยกกันมานะอย่างที่บอกไปนะคะเราก็จะมีการรวบรวมด้วยสถิตินะคะเรื่องราวของการประกวดบางทีเนี่ยบางเวทีก็จะมีแบบว่ากิมมิคมีเอกลักษณ์ของเขานะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็มีเรื่องคำถามมาฝากกันโอ้
อืม อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับคำถามยอดฮิตกับคุณสมบัติของการประกวด
ค่ะ
Miss Universe นะครับ
โอ้
เรียกได้ว่าเวทีการประกวด Miss Universe นะครับได้กลายเป็นหนึ่งในเวทีการประกวดความงามที่ได้รับการเผยแพร่มากที่สุดในโลกนะครับและก่อนหน้าที่สาวงามทั้งหลายเนี่ยจะผ่านการคัดกรองเข้าแต่ละรอบเนี่ยทางกองประกวดเนี่ยก็ได้มีคุณสมบัติที่ตั้งเอาไว้เพื่อเป็นเกณฑ์ในการตัดสินสำหรับการคว้าตำแหน่งนางงามจักรวาลนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่านางงามจักรวาลจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะสามารถเข้าร่วมการประกวดในเวทีนี้ได้วันนี้รายการของเราก็จะมาไขข้อสงสัย
อืม ค่ะ อืม
สำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติของการประกวด Miss Universe มาด้วยกันถึงสิบข้อด้วยกัน
อืม ทำอันนี้ได้ไหมเป็นแบบนี้ได้ไหมนะคะคำถามแรกเลยนะที่หลายคนสงสัยว่าถามว่า
เออ
Miss Universe เนี่ยสักได้ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยชอบลายสักที่มัน feel แบบมินิมอล
โอ้เดี๋ยวนี้สักได้แล้ว
เนาะ ใช่ไหม
อืมไม่เหมือนสมัยก่อน
นะคะ ถูกต้องนะคะซึ่งคำถามนี้ตอบง่ายๆเลยนะคะในระเบียบไม่ได้มีกำหนดห้ามแต่อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษแน่นอนแหละถ้าสมมติบางทีอยู่ในร่มผ้าอาจจะเล็กๆขีดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เห็นกลบได้ก็โอเค
อืม เออ
แต่ถ้าสมมติว่าต้องแบบเลื้อยเฟือยทั้งตัวก็พิจารณากันอีกรอบหนึ่งก็แล้วแต่กันไป
นะ แต่เชื่อว่าสังคมโลกเปิดกว้างแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Miss Universe ศัลยกรรมได้ไหมนะครับปัจจุบันเนี่ยการทำศัลยกรรมนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เปิดกว้างตั้งการประกวดเวทีนางงามในไทยและก็ระดับสากลนะครับจึงทำให้ไม่มีเกณฑ์กำหนดว่าห้ามทำศัลยกรรม
เออ อานะ
อ่าถูก่ต้องไหมเดี๋ยวนี้ทุกคนสามารถ
ต้องทำ
สวยได้เหมือนกันหมดคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ทำแล้วถ้าเราทำแล้วเรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
ทำแล้วเราสวยขึ้นก็สามารถทำได้นะครับ
ใช่ นะคะอ่ะมาต่อมากันบ้างสำหรับเรื่องอายุเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าอายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคุณผู้ชมค่ะแต่ปัจจุบัน Miss Universe เนี่ยถามว่าต้องอายุเท่าไหร่คะนะคะเขาบอกว่าตามเกณฑ์การประกวดเนี่ยต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด นะคะ
โอ้แต่ตอนนี้เนี่ย่
ใช
มันมีกฎเปลี่ยนแปลงเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
มันก็เลยไม่เหมือนกันไงถ้าเราจะไปยึดติดกฎของสมัยก่อนก็ไม่ได้นะคะต้องอัปเดตกัน
นะครับต้องอัปเดตเหมือนปีต่อปีเลยนะ
นะคะ ถูก
บางทีนะครับอ่ะคำถามต่อไปนะครับยอดฮิตแล้วก็คุณสมบัตินะครับต้องสูงเท่าไหร่เออ
ค่ะ เออ
ไม่ใช่เฉพาะเวทีการประกวด Miss Universe นะครับหลากหลายเวทีเลยนะครับแต่สำหรับเวที
ใช่ค่ะ
Miss Universe เนี่ยต้องมี ความสูงนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
อื มนะไม่ต่ำกว่า หกสิบห้า เนาะพี่หนู หกสิบห้าจุดห้า หกสิบสี่จุดห้า โอ้น่าเสียดาย หกสิบห้าจุดห้า ได้นะคะอ่ะมาต่อที่คำถามนี้ค่ะ เรื่องราวเนี่ยการแต่งงาน อันนี้คือแบบว่าหลายคนสงสัยแล้วก็มันเพิ่งจะมีแบบกฎมีเรื่องนี้ออกมาใหม่ด้วยนะคะ
เออ
เขาบอกนะว่าถ้าสมมุติจะมาประกวด Miss Universe เนี่ยแต่งงานได้ไหม
เออ
นะคะตามเกณฑ์การตัดสินกำหนดว่าต้องมีสถานะโสดไม่เคยผ่านการสมรสทั้งการจดทะเบียนสมรสการจัดเลี้ยงฉลองหรือเข้าพิธีแต่งงานหรือพิธีการใดๆที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาไม่เคยตั้งครรภ์หรือให้กำเนิดบุตรมาก่อนแต่อย่างใดรวมทั้งในระหว่างดำรงตำแหน่งใดๆอันนี้ก็แปลว่าไม่ได้
เออ เอออันนี้ก็คือ
ค่ะ
คุณสมบัติในยุคก่อนๆนะ
ก่อนๆใช่ไหม
เพราะว่ายุคยุคยุคปัจจุบันเนี่ยที่คนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยอย่างคุณแอนเนี่ย
นี่ไง ล่าสุดนี่ไง
เขาก็บอกว่าผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานมา
อืม
ก็สามารถมาประกวดเวที Miss Universe ได้แต่นี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเขา
นี่ไง
confirm หรือยังเนาะ
นี่ลงในวาระกำหนดกฎเกณฑ์ของทางกระทรวง
เออ
Miss Universe อะไรหรือยังก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
เออแต่ถ้าถ้าเป็นแบบ ยุคก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเวทีการประกวดผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานมาเนี่ยมันก็มีเวทีการประกวดเวทีแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะ
ค่ะ ไม่ได้เลย ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอเคคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เรื่องราวของการศึกษา
อืม อ่ะ
หลายๆคนถามว่าการไปประกวดนางงามคุณสมบัติของการประกวด Miss Universe เนี่ยต้องมีระดับการศึกษาระดับใดนะครับมีการศึกษาไม่ต่ำกว่าชั้นม หก หรือเทียบเท่าเออเนาะแต่ส่วนมากสาวงามทุกคนก็
อืม นะ เพราะว่า
จบปริญญาตรีกับทุกคนแหละ
ใช่ค่ะจริงๆกำหนดการประกวดก็ต้องแบบว่าสิบแปดปีขึ้นไปก็ประมาณ
บางคนเผลอๆกำลังศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่เดี๋ยว่นี้โอ้โหแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นความสามารถครบ
มหก ใช ใช่ เด็กเดี๋ยวนี้โตเร็วนะคะแล้วก็ความสามารถครบคุณสมบัติก็ต้องดูกันไปตามวาระนะคะตามว่าเวทีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเขามีอย่างไรบ้างคุณผู้ชมยังไม่หมดค่ะ
อย่างที่บอก ต้องอัพกันปีต่อปีเพราะแต่ละปีบางทีเดี๋ยวเขาก็มีการเปลี่ยนกงเปลี่ยนกฎเนาะอันนี้ก็ต้องดูต่อไป
ถูกค่ะ เนาะ ใช่ค่ะอ่ะยังมีคำถามอื่นๆอีกมากมายคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
กลับมาอยู่ในช่วงนี้คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยสำหรับเรื่องราวคำถามยอดฮิตแล้วก็คุณสมบัติของการประกวด
ค่ะ อืม
Miss Universe
ใช่นะคะเฉพาะเวที
นะครับ
Miss Universe นะคุณผู้ชมค่ะมาดูคำถามต่อไปกันบ้างนะคะหลายคนสงสัยว่าถ้าสมมุติว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยสามารถประกวด Miss Universe ได้ไหมคะเออนะคะทีนี้เขาบอกว่าเกณฑ์กำหนดไว้ว่าต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจไม่สูบบุหรี่หรือยาเสพติดไม่เป็นโรคที่สังคมรังเกียจอันนี้เขาเขียนไว้ในกฎนะคะ
เออ เนาะแต่หลังจากแบบว่า
อืม
ครองตำแหน่งมาแล้วเกิดแบบว่ามีโรคแบบฉับพลันทันด่วนขึ้นมา
อืม ค่ะ
อย่างอินเดียปีล่าสุดเนี่ยอันนั้นก็ต้องอนุโลมนะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้าที่เธอประกวดเนี่ยเธอก็สวยสมมงของเธอแต่หลังจากที่เธอได้มงกุฎแล้วปุ๊บเนี่ย
เออ ใช่ ก่อนประกวดไง
โรคภัยไข้เจ็บอย่างว่าเนาะ
ใช่มันว่าไม่ได้
มันไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกนะครับอ่ะอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยนะครับประเทศที่ครองตำแหน่ง
ค่ะ อืม
Miss Universe มากที่สุดคือประเทศอะไร
นี่นะ Miss Universe เขาจัดมาแบบ
เออ
เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับประเทศที่ครองมงกุฎมากที่สุดมีถึงเก้าคนด้วยกันนะครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคนแรกก็คือมาเรียมนะครับในปี
นะคะ อืม อื ม
หนึ่งเก้าห้าสี่ คนที่สองนะครับแคโรลนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าหก คนที่สามนะครับลินดาในปี
ค่ะ
หนึ่งเก้าหกศูนย์
อืม
คนที่สี่ซิเวียนะครับปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด
ค่ะ
คนที่ห้านะครับชาล หนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม
คนที่
ถัดไปคนที่หก
ถัดไปคนที่หกนะครับเชลซี
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าห้า
เก้าห้า นะคะคน
แล้วก็คนที่
คนที่เจ็ด
ที่เจ็ด บุบุ๊กลี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ปี
แล้วก็
ค่ะคนที่แปด
คนที่แปดโอลิเวียคันโปคนนี้ดังมากนะคาโปโอลิเวียคาโปคุณผู้ชมขอโทษนะครับ
อ่า อืม ค่ะ สองพันยี่สองพันสิบสอง
สองพันสิบสองแล้วก็คนล่าสุดเลยอาบอนนี่เพิ่งคว้าไปหมาดๆเลยตัวแทนจากสหรัฐอเมริกานะครับปี
ใช่ ล่าสุด
สองพันยี่สิบสอง
อืม
นั่นเองนะครับคนนี้เป็นดีไซเนอร์
เนาะนะคะ เพราะว่าหลายคนไม่รู้ไงว่า เอ๊ะ สรุปแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่จัดมาเนี่ย เวทีการประกวด Miss Universe เนี่ยนะคะ ชาติไหนที่คว้ามงกุฎไปมากที่สุดนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ
นะคะ คว้าไปถึง เก้า มงกุฎนะคะ โอ้โห แล้วก็ยังมีรองถัดไปถัดไปนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคว้าไป หก มงกุฎ เจ็ด มงกุฎ ห้ามงกุฎ
เออก็มี
มันก็จะเรียงลำดับ
เวเนก็คว้าเยอะเวเนโปโตริโก
เวเนเจ็ด ค่ะ
อินเดีย
เออ
เนาะ
ใช่ใช่ประประมาณนี้นะคะ
เออเซาท์แอฟริกาก็มีนางงามเนาะไทยแลนด์เราก็มีนะก็ก็ก็ไล่กันลงมา
ไทยแลนด์เราสองมง ไล่ลงมา
ไล่ลงมาจากมากที่สุดลงมาเรื่อยๆนะครับ
นะคะ ทีนี้ค่ะมีคนสงสัยว่า Miss Universe เนี่ยจำเป็นต้องผมยาวไหม อันนี้ก็น่าจะได้เห็นกันแบบว่าประจันและประจันแล้วนะว่าประจักษ์ขออภัย
ประจักษ์
<laughs> ประจักษ์แล้วว่าคือคนที่แบบว่าชาติที่เขาผมไม่ได้ยาวผมหยิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feel แบบแอฟริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยผิวสีแบบเนี้ยบางคนเขาจะไม่ค่อยมีผมยาวนะคะ เราจะได้เห็นกัน
ตามชาติพันธุ์
ใช่ค่ะ ตามเกณฑ์การรับสมัครเนี่ยไม่มีใครกำหนดว่าจำเป็นจะต้องผมยาวหรือสั้นนะคะ ส่วนใหญ่ที่นิยมไว้ผมยาวเนื่องจากสามารถทำทรงผมได้หลากหลายมากกว่าแค่นั้นเองนะคะนางงามที่ได้มงกุฎ
เออ
Miss Universe เนี่ยบางประเทศก็ไม่ได้แบบว่าผมยาวเลยผมสั้นเลยก็มีใช่
เออบางประเทศก็ไม่มีผมก็สวยตามชาติพันธุ์ของเขาเลย
ถูกต้องนะคะ
นะครับ
ก็สามารถได้มงเหมือนกัน
อ่ะ
อืม
อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะครับแล้วก็เป็นคำถามสุดท้ายสำหรับรายการของเรานะครับ
จ้ะ
Miss Universe กับ Miss World ต่างกันอย่างไรคุณผู้ชมนะครับทั้งสองการประกวดเนี่ยเป็นการประกวดนางงามเหมือนกัน
อื ม
ต่างกันตรงที่ Miss World เนี่ยจัดตั้งโดยฝั่งอังกฤษนะครับส่วน
อืม ค่ะ
Miss Universe เนี่ยจัดตั้งโดยฝั่งอเมริกานะครับ
ค่ะ
Miss World เนี่ยมีนางงามจากหลายประเทศมาประกวดมากกว่าอีกทั้ง Miss Universe นะครับจะเป็นการประกวดเพื่อเฟ้นหาสาวงามที่ดูทันสมัยในขณะที่ฝั่ง
อืม
Miss World นะครับจะเป็นการประกวดนางงามที่เป็นอนุรักษ์นิยมมากกว่าคุณผู้ชมนะครับแล้วก็
อื ม
และนี่ก็คือสิบคำถาม
ใช่
ที่ในโลกโซเชียลถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับหลายคนอยากจะรู้ว่า
ค่ะ อืม
จะต้องมีคุณสมบัติยังไงเจอคำถามอะไรที่หลายคนไขข้อสงสัยเนาะเราเองสองคนก็เจอบ่อยคำถามพวกนี้
ใช่ค่ะ บางบางคำถามแล้วก็แบบไม่รู้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พยายามหาเหมือนกันคุณผู้ชมนี่แหละ
เออ เหมือนดังประเทศไหนที่มีนางงามจักรวาลมากที่สุดเนี่ยบางคนก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
เออ
นะคะ ก็คัดมาก็ติดตามแล้วกันอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะมีหลากหลาย detail หลากหลายสถิติ หลากหลายเสน่ห์เนี่ยของแต่ละเวทีเนี่ยเมื่อสักครู่ก็ถ้าได้รู้กันไปแล้วว่า Miss Universe กับ Miss World เนี่ยต่างกันยังไงนะคะอ่ะก็ได้บอกไป
เออแต่เชื่อเชื่อ เชื่อว่าทุกเวทีทุกเวทีการประกวดคุณผู้ชมนะครับส่งเสริม
ค่ะ อืม
เรื่องราวของผู้หญิงให้มีศัก่ยภาพให้มีที่ยืนบนสังคม
ใช อืม
แล้วก็ให้มีความสามารถคุณผู้ชมนะครับทุกเวทีการประกวดเนี่ยมีคุณค่าเท่าเทียมกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็แล้วแต่นะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะติดตามใครที่อยากรู้เรื่องราวของเส้นทางนางงามนะคะติดตามกับเราสองคนได้เป็นประจำคุณผู้ชม แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ